เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้เราก็มาพบกันต่อ อา ถึงเรื่อง พญายูงทอง เมื่อวานนี้เล่าถึงตอนที่ว่าพระเจ้าพาราณสี ผูกใจอาฆาต พญายูงทองซะแล้วล่ะ เพราะเข้าใจว่ามเหสี ของพระองค์ สิ้นพระชนเพราะ พญายูงทองนี้เป็นเหตุ และอาฆาต ก็เลยเขียน จารึกอักษรไว้ในแผ่นทอง ว่ามีพญายูงทองอยู่ตัวหนึ่ง อยู่ในเทือกป่าเขาโน่น มาดแม้นว่า ใคร ได้กินเนื้อของพญายูงทองแล้วจะไม่แก่ จะไม่ตาย ข้อความเพียงเท่านี้เนี่ย รู้เลย นะว่า พระราชาประสงค์ต่อชีวิตของพญายูงทองซะแล้วล่ะ <laughs> นะ ประสงค์ต่อพญาประสงค์ต่อชีวิตของพญายูงทองแล้ว เพราะว่าส่งนายพรานให้ไปจับเป็นมาเนี่ย โอ้โห ตั้งหก ตั้ง ไม่รู้กี่คนนะนายพรานก็พยายามจับจนตัวเองตายอยู่ไปอยู่ในป่าไม่ใช่น้อย แล้วก็ครองเมืองมาหลายรัชสมัยนะพาราณสีเนี่ย จนกระทั่งมาถึง รัชสมัยที่หกก็ยังไม่มีใครจับได้ ขึ้นรัชสมัยขึ้นรัชสมัยที่เจ็ด แต่ว่า จำนงเดิมนะก็คือยังยังอยาก เอาชีวิตของพญายูงทองอยู่ ก็ส่งนายพรานไปนะ รัชสมัยของ ราชวงศ์พาราณสีเนี่ยก็ส่งนายพรานไปอีก หนึ่งคน ซึ่งพรานคนนี้นี่พอรู้ประวัติคร่าวๆของพญายูงทองแล้วว่า เป็นพญายูงทองตัวผู้ ฉะนั้นถ้า แล้วรู้ได้ว่า พญายูงทองเนี่ย ไร่พระปริตรทุกวันก่อนออกอาหารและออกหาอาหารและก็ก่อนเข้านอนไล่พระปริตรอยู่ทุกวัน แม้แต่ไปเหยียบแล้วเหยียบบ่วงของ พรานก็ไม่ ก็ไม่สามารถที่จะ ติดบ่วงติดแล้วเลย ก็รู้เลยว่าอ๋อเหตุเป็นอย่างนี้ ก็เลย ไปจับพญานางยูงมาตัวหนึ่งนะ มาฝึกมาหัดมาหาฟ้อนมา มาสอน จริตมารยาของสัตว์ตัวเมียที่จะล่อหลอกตัวผู้เนี่ยนะ <laughs> ที่จะล่อหลอก ยูงตัวผู้เนี่ยให้ได้สำเร็จ เอามาฝึกมาหัด เสร็จแล้ว ก็ไปที่ป่า ไปที่ป่าที่พญายูงทองอยู่ ไปถึงแล้ว แต่ว่าไปก่อนออกที่ก่อนที่ พญายูงทองจะออกหากินออกก่อนที่จะร่ายพระเวทนะ ก่อนที่จะร่ายพระปริต ไปถึงก็ บอกนางยูงทองเลยตามที่สอนมา ตามที่สอนมาเลย ส่งเสียงร้องให้ให้พญายูงทองได้ยิน พญายูงทองเนี่ยโอ้โหพอได้ยินเสียง อ่าของ นกตัวเมียแหมมันกระสันเลยอ่ะ อยู่ไม่เป็น <laughs> อยู่ไม่เป็นสุขเลย ไม่ได้ไล่ปริตเลยวันนั้นน่ะเช้าวันนั้นไม่ได้ไล่พระปริตเลยนะไม่ได้ไล่พระปริตไม่ได้ไล่พระเวทเลยรีบ รีบบินมาหา พญายุงทองตัวเมียเลยอ่ามาหาเมียมาหายุงเมียเลย เสร็จแล้วก็เกี่ยวพาราณสีจนในที่สุด ติดแล้วติดบ่วงของนายพรานซะจนได้เห็นไหม <laughs> ด้วยอำนาจแห่งความของมนต์เสน่ห์ของผู้หญิงเนี่ย ด้วยอำนาจเสน่ห์ของยุงตัวเมียเนี่ย ทำให้ลืมหลงไหล เพลิดเพลินไปกับความงามของนางเลยโอ้โห นางนี่ช่างงดงามซะเหลือเกินและจริตจัก้านของ มารยายุง ที่พญายุงทองเอ่อที่นายพรานสอนให้ แม่มันช่างจับจิตจับใจซะเหลือเกิน ในที่สุดก็จับได้ จับพญายุงทองได้แต่ว่าจับเป็นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ประหารไม่ได้ไม่ได้ทำลายถึงชีวิต จับเป็นมา ถวายให้พระราชา พระราชา เมื่อมาถึงก็ วางวางพญายุงทองไว้ แล้วก็คุยกัน ท่านจับเรามาด้วยเหตุใด พระองค์จับเรามาด้วยเหตุใด ก็มีคำกล่าวไว้ ว่าถ้าใครได้กินเนื้อของพญายุงทองแล้ว จะไม่ตายจะไม่แก่เป็นอมตะ คนที่กินเลือดเอ่อกินเนื้อของเราไม่ตายพญายุงทองคนที่กินเนื้อของเราไม่ตายแต่เราต้องตาย คิดว่า มันจะเป็นจริงหรือนะ <laughs> <laughs> มันจะเป็นจริงดังดังคำล่ำลือหรือ ถ้าหากว่ากินเนื้อเราไม่ตายยังไงเราก็ต้องไม่ตายสินะใช่ไหม เออ ก็ทำให้ฉุกคิดขึ้นมาได้ แต่เหตุที่ทำให้ เรามีสีทองเนี่ยเมื่อก่อนเราก็เคยเป็นเจ้าเมืองพาราณสีนี่แหละ มี มีราชรถแก้ว ซึ่งขี่เหาะไปได้ ในอากาศ นะเป็นในอากาศ เอ๊ เจ้าพาราณสีไม่ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อก็บอกว่าราชรถนะต้องมีหลักฐานต้องมีพยานหลักฐาน ถึงจะเชื่อ พญายุงทองก็บอกว่านะราชรถนะฝังอยู่ที่ใต้สระนั่นน่ะขุดขึ้นมาดูสิ พระราชาเจ้าเมืองพาราณสีก็ให้ไขน้ำในสระออกแล้วก็ขุด แล้วก็พบกับ เกวียนราชรถราชพาหนะของกษัตริย์นั้น ซึ่งเป็นมหาจักรพรรดินะ มหาจักรพรรดิเลยยิ่งใหญ่มากทีเดียว เสร็จแล้วก็ เชื่อเลยอ๋อนี่เป็นความจริง และคราวนี้ พญายุงทองจะรอดพ้นจากพระราชาองค์นี้หรือไม่ โปรดติดตามในวันต่อไปในวันพรุ่งนี้ วันนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร